สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อนี้เป็นข้อที่นะครับเป็นข้อที่ 10 16นะครับเป็นข้อที่ 16 สบายสบายครับเป็นข้อที่สบายสบายนะครับไม่ต้องเช็ค self locking อะไรเหมือนข้อเมื่อกี้สบายสบายครับค่อยๆทำครับ ทุกท่านครับอ่านโจทย์กันก่อนนะครับไอตัว the wedge ตัวนี้ครับไอตัวลิ่มถูก use ในการ level ของตัว member ก็คือถูกใช้ในการเลื่อนระดับจะในว่าลิ่มถูกต่อเข้าไปในการเลื่อนระดับของเขาได้ เขาบอกว่าจง determine the horizontal force เจอบ่อยมากเลย horizontal นะครับ force แรงในแนวระดับที่ถูกใช้ apply นะครับ เริ่มที่จะ push ไอตัวลิ่มตัวนี้ไปด้านหน้า ทุกท่านครับข้อนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้อีกครับ เขายังบอกอีกว่า ไอตัว coefficient ครับ of static friction between นะครับของไอตัวลิ่มกับ two surface ของไอตัวทั้งสองตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 0.2 เมื่อมีค่าเท่ากับ 0.2 ก็สบายแล้วครับนะครับพิจารณาก็คือไอตัวผิวสัมผัส 2 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.2 ประเด็นที่สำคัญเวลาเจอเรื่องนี้นะครับก็เขียน free body diagram ให้ถูก บางทีเขียน free body diagram ผิดนี้นะครับจะไม่ถูกในการนำไปคิดคะแนนต่อนะครับก็เมื่อเขียน free body diagram ผิด ก็แสดงว่าการคำนวณต่อจากนี้นั้นก็ผิดเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องนะครับเสียเวลาในการตรวจข้อสอบต่อนะครับก็จะได้ศูนย์ไปรับประทานนะครับแต่เราจะเก็บเต็มครับทุกท่านครับ เมื่อเราจะเก็บเต็มเนี่ยเราก็ต้องไปพิจารณากันละครับว่าเราก็เริ่มกันมาว่านะครับ เก็บเต็มครับ เราจะไม่มากังวลกับไอ้ตัว final อีกแล้วครับ เนื่องจากเราได้จองตั๋วจองโรงแรมนะครับ แล้วก็นะครับพร้อมไปเที่ยวนะครับ เปิดโต๊ะนะครับ ฉลองหลัง final เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่กังวลกับเรื่องเกรดเพราะเรารู้แล้วว่าเราเต็มแน่นอนครับทุกท่านครับไม่นะครับ โอเคแล้วผมขออนุญาตไปเขียนตัวนี้เป็นลิ่มก่อนนะครับ ทุกท่านครับ เขียนตัวนี้เป็นลิ่มก่อนนะครับ เอาละนะครับลิ่มตัวนี้มีมุมเท่ากับ 5 องศานะครับ 5 องศา โอเค เมื่อมีมุมเท่ากับ 5 องศานะครับ เราก็เลยเริ่มไปต่อเลยว่า เมื่อมีมุมเท่ากับ 5 องศาครับ มันมีผิวสัมผัสอยู่ 2 ที่เนาะผมขออนุญาตเขียนตัวลิ่มก่อน มันมีผิวสัมผัสตัวแรกที่ผมอยากให้พิจารณานั่นก็คือตัวที่เป็นตัว NB มีผิวสัมผัสมีแรงปฏิกิริยา เมื่อต้องการผลักแรง P นะครับไปฝั่งนี้นะครับซ้ายไปขวามือนะครับ ไปฝั่งนี้นะครับพูดไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ สับสนซ้ายขวานะครับ พูดไปฝั่งนี้ก็ต้องเกิดการต่อต้านนะครับ ต่อต้านการเคลื่อนที่ นั่นก็คือตัวนี้เป็นตัว FB มีค่าเท่ากับ L mu S NB มันก็คือมีค่าเท่ากับ 0.2 คูณ NB แหละครับทุกท่าน เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ ไปดูไอ้ผิวสัมผัสตัวที่เป็นผิวสัมผัสระหว่างตัวลิ่มกับตัว member ตัวลิ่มกับตัว member นี่สำคัญเลยนะครับ ถ้าไม่คิงก็ตั้งแกนฉากตัวนี้ก่อน ก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัว member นั้นก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากแล้วล่ะนะครับ ที่กระทำกับคุณหนูนะครับ ที่กระทำกับคุณหนูที่เป็นตัวนี้นะครับ นี่ให้เป็น NA เมื่อเราต้องการผลักแรง P ตัวนี้ไปด้านหน้า ก็แสดงว่าจะต้องเกิดตัวนี้ออกมาอันนี้ 5 องศานะครับ จะต้องเกิดการต่อต้านการเคลื่อนที่เกิดขึ้นมา ก็มีค่าเท่ากันกับตัว F นะครับทุกท่าน ไอตัว F ตัวนี้นะครับ ตัว F ตัวนี้ขออนุญาตเขียนเป็นนะครับ ตัวเป็น FA มีค่าเท่ากับ mu s NA คือ 0.2 NA นะครับ 0.2 NA ทุกท่านครับเมื่อเราไปพิจารณากันอย่างนี้เสร็จแล้วครับ ก็ต้องไปพิจารณาเขียน free body diagram ของตัว member นี้ให้ได้ เขียน free body diagram ตัว member ก็ถอดรูปเงาะเข้าออกมาครับ ถอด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 ไอตัว C ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าไอตัว C ตัวนี้เป็น fix เป็น pin support นะครับ เป็น pin support นะครับ ต้องมีต่อต้านการเคลื่อนที่ทั้งแนวแกน x กับแนวแกน y นะครับ ออกมาเลยกลายเป็นแค่ CY นะครับ แล้วก็เป็นกันกับ CX เขียนให้ครบนะครับ เขียนให้ครบนะ อีกตัวหนึ่งก็คือว่าครับ เป็นตัว pin ตัวนี้นะครับ ผมก็เอา pin ออกมาครับ ไปลูกไปนะครับ ไปลูกไปนะครับ ไปด้วยกันมาดูกันครับ เลือดสุพรรณครับทุกท่านครับ ทุกท่านก็ออกมาครับ ออกมาก็มาอย่างนี้ครับ เมื่อไปพิจารณากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งแกนครับ ตั้งแกนครับ ตั้งแกนฟ้าบ อันนี้คนไหนคล่องแล้วก็ใส่เลยนะครับ แต่ผมป้องกันนะครับ ระมัดระวังก็คือตั้งแกนให้มันเห็นชัดๆอย่างนี้ก่อน เห็นชัดๆอย่างนี้ก็ต่อเมื่อเรามีแรงปฏิกิริยาที่กระทำกับตัวริมกฎข้อ 3 ของนิวตัน ก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาย้อนทางกลับให้เป็น NA เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงข้ามเขียนมุมไว้ก่อนมุม 5 องศานะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอก็ต้องมีแรงตัวที่เป็นนะครับ แรงเสียดทานต่อต้านนะครับ ต่อต้านตัวนี้ออกมา นั่นออกมาก็กลายเป็น FA นะครับ มีค่าเท่ากับ 5 องศา เขียน free body diagram เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เริ่มแล้วครับทุกท่านครับ เริ่มแล้วกันเนาะ เริ่มในการไปหานะครับ เริ่มในการไปหาไอ้สิ่งที่เรียกว่านะครับแรง P กันดีกว่า เราก็ต้องไปพิจารณากันที่ตัวคานอยู่แล้วครับ ไอ้ตัว member นี้อยู่แล้วครับ ตัว member อย่างนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องการหรอกครับไอ้ตัว CX CY อยากได้แค่ตัว NA นี้จะได้ไปหาแรง P ให้ได้ เลยไป take moment ที่จุด C ครับทุกท่านครับ take moment ที่จุด C นะ เลยกลายเป็น take moment ที่จุด C นะครับ ไม่ทัน stop ได้เรื่อยๆนะครับทุกท่านครับ โมเมนต์ที่จุด C มีค่าเท่ากันกับ 0 ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ไอโมเมนต์ที่จุด C มีค่าเท่ากันกับ 0 อย่าลืมนะครับว่าไอตัวนี้เป็น distribution load นะครับ เมื่อเป็น distribution load นี้มันต้องลงตรงกลางนะครับ ตรงกลางระหว่างเรานะครับ ตรงกลางระหว่างเราตัวนี้ขนาดของเขาคือ 500 ครับ คูณ 2 ท่านเนาะ ไอตัวนี้เป็นตัว 500 ระยะตัวนี้คือ 2 500 คูณ 2 ครับทุกท่านจ๋า อย่าลืมนะจ๊ะว่าถ้าเป็นตัวนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยม อย่าลืมนะ distribution load ถ้าต้องหาคุณต้องหาได้ 2 อย่างนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆต้องหาให้ได้ว่าขนาดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และเพื่อนๆต้องหาให้ได้ว่านะครับระยะห่างจาก ไอตัวตำแหน่งที่มันลงนี่มันอยู่ตรงไหน นั่นก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ลงตรงกลางนะครับ ลงตรงกลาง เอาละบทที่ 4 เราเต็มอยู่แล้ว midterm เต็มอะยังไง final ก็เต็มครับ เราก็ไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปโมเมนต์ที่รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับ 0 ผมขออนุญาตไปพิจารณาไล่มาแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นแรง 500 คูณ 2 500 คูณ 2 ระยะห่าง line of action ห่างจากจุด C นั่นก็คือ 1 เมตรนะครับ line of action ห่างจากจุด C คือ 1 เมตร เลยกลายเป็น 500 คูณ 2 ระยะห่างคือ 1 นะครับ ทันเนาะดู line of action ให้ดีนะครับ ตัวต่อมาผมขออนุญาตไปดูตัว NA ครับ แตกแรงตัว NA มาสักเล็กน้อย ตัวนี้ออกมาเป็น NA นะครับ cos 5 องศา แตกแรงออกมาเป็น NA นะครับ NA sin 5 องศา ทุกท่านจ๋า ขอไปดู NA cos ก่อนนะครับ ดูอยู่นี่นะ NA cos NA cos ก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิการอบจุด C ระยะห่างของเขานะครับ line of action ของเขา moment arm ของเขาออกมามีค่าเท่ากันกับ 2 เลยกลายออกมาครับว่าเป็นลบแน่นอนล่ะครับทุกท่าน ลบ NA cos 5 องศาระยะห่างออกมาเป็น 2 อย่าลืมนะครับว่ายังเหลือตัว NA sin อีก NA sin แม่เจ้าช่วยกล้วยน้ำว้านะครับ ยังทำให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ก็เป็นลบเลยครับ เป็นลบ NA แต่เป็น NA sin 5 องศา ประเด็นที่สำคัญคือระยะห่างครับ นั่นก็คือตัวนี้ 1 เมตร เลยกลายไปเป็น 1 เมตรนะครับ 1 เมตร ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา ขออนุญาตไปดูตัว F นะครับ ตัว F นะครับ เลือกเอาแล้วกันครับว่าจะเอา F หรือ A นะครับ แต่กรณีนี้นะครับ F กับ A มาอยู่ด้วยกันนะครับแหมใกล้สอบแล้วเราก็หยอกกันไปเรื่อยแล้วครับ F ตัวนี้ออกมานะก็คือ FA cos นะครับ 5 องศานะ ลงมาด้านล่างนะครับ เป็น FA นะครับ sin 5 องศา ผมขออนุญาตเปลี่ยน FA ตัวนี้อยู่ในรูปของมิวเลยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันต่อครับทุกท่านครับ ไปดูตัว FA เลยกลายไปดูตัว FA cos ก่อนแล้วกันครับ FA cos ก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะ ตามเข็มนาฬิการะยะห่างมีค่าเท่ากันกับ 1 เลยกลายเป็นลบนะครับ FA คือมิว n คือ 0.2 NA ครับ cos 5 องศาครับ ระยะห่างคือ 1 อีกตัวหนึ่งก็เป็นลบ R อีกตัวหนึ่งเป็นบวกนะครับ เป็นบวก ตัวนี้เป็น FA sin นะครับ FA sin ก็ให้เกิดการหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็นบวก 0.2 นะครับ NA นะครับ sin 5 องศา ระยะห่างคือ 2 รวมกันแล้วมีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ รวมกันแล้วมีค่าเท่ากันกับ 0 นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้ออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว NA ตัวนี้ออกมาครับทุกท่าน NA ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ 445.65 นิวตัน 445.65 นิวตัน นะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ ผมก็อยู่คนเดียวนะครับเหงาเหงานะครับเหงา นะครับ ระหว่างรอเพื่อนก็ได้แล้วนี่หนึ่งข้อนะครับ รอผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าก็ได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ รอซื้อของหวานไอติมอีกสักเล็กน้อยรอปังเย็นก็ข้อนี้ก็เสร็จพอดีนะครับ เอาละเอาละเอาละ ดูตัวต่อมาไปดูตัวที่เป็นตัว pin แล้วกัน ตัว pin ก็เริ่มก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากแรง P มันอยู่ในแนว x นะครับ ก็แน่นอนเราคิดในแนว y กันก่อนเนาะ คิดในแนว y กันก่อนนะครับ เอาละขออนุญาตไปแตกแรงตัว NA สักเล็กน้อยนะครับ แตกแรง NA สักเล็กน้อย จะได้ใช้ไปทีเดียวเลย แตกแรงขึ้นมาข้างบนเป็น NA cos 5 องศา แตกแรงลงมาตัวนี้เป็น NA นะครับ sin 5 องศา ตัว FA ก็อย่าลืมแตกแรงเขานะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว FA ตัวนี้ก็ต้องยอมจำนนของการแตกแรงละครับ ออกมากลายเป็น FA นะครับ cos 5 องศา แตกขึ้นมาข้างบนเป็น FA sin 5 องศา FA cos FA sin เรียบร้อยแล้ว ก็พิจารณาครับทุกท่านครับ เริ่มแล้วครับทุกท่าน เลยขอเขียนออกไปครับว่าลิ่มของเรามีอะไรบ้าง Free Body Diagram ไป sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 แรงชี้ขึ้นเป็นบวก ฐานนะมีอะไรบ้างชี้ขึ้นครับ มีตัว FA ครับ มีตัว NB ครับ มีตัวไหนบ้างชี้ลงครับ มีตัวไหนบ้างชี้ลงก็มีแค่ตัว NA cos 5 องศา นะครับ ออกมาเลยกลายเป็นตัว NB ครับ และก็ไปบวกกับตัว FA คือ 0.2 มิวนะครับ มิว 0.2 คูณ NA คือ 445 F มีค่าเท่ากันกับมิว N อย่าลืมนะครับว่าต้องคูณไซน์5องศาด้วย ตัวที่เป็นลบมีแค่ตัวเดียวคือตัว NA NA เพิ่งหามาได้ คือ 445.65 ทุกเจ้า พระเจ้า ทุกจ้านะครับ อย่าลืมไปคูณกับตัวที่เป็นนะครับ cos 5 องศาด้วยนะครับ cos 5 องศาด้วย มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ มีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านครับ ทุกท่านจะได้ออกมาแล้วว่า NA NB ครับ NB นะครับ NB ออกมาแล้วนะครับ NB มีค่าเท่ากับ 436.18 นิวตัน เอาละครับ เมื่อได้ NB ออกมาในลักษณะนี้แล้ว ก็ไม่ยากแล้วล่ะครับสำหรับคุณหนูที่ออกมานะครับ เป็นไอตัวแรง P เมื่อต้องการหาแรง P นะครับซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ0ซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ0เกิดอะไรขึ้น เมื่อซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ0แรง P นะครับออกมาเลยกลายเป็น P นะครับลบครับลบกับตัวไหนบ้างที่เป็นลบมีตัว FA cos 5 องศาครับ FA cos 5 องศานะ มีตัว NA sin 5 องศานะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืม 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 อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตัว FB นะ 0.2 NB แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจากผิวสัมผัสระหว่างตัวลิ่มกับพื้นเนาะนะครับ ตัวนี้เลยกลายเป็น P ครับลบ 0.2 เป็น 0.2 คูณ 4 นะครับ ตัวนี้นะ FA นะครับ 0.2 นะครับ คูณ NA คือ 445.65 อย่าลืมนะครับ ยังมี cos 5 องศา ตัวต่อมาครับ ขอเป็นตัว NA sin 5 องศา ตัว NA sin 5 องศาเลยกลายเป็นลบ 445.65 sin 5 องศาครับ และก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับทุกท่านครับ อีกตัวหนึ่งที่ไปทางด้านซ้ายมือคือ 0.2 NB ออกมาเป็นลบ 0.2 ครับ 436.18 มีค่าเท่ากันกับ 0 เดชะบุญครับ เมื่อเราพิจารณากันออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอแรง P ตัวนี้ทันไหมทันตรงนี้ไหมฮะ ทันตรงนี้ไหมฮะนะครับ ตัวนี้เป็น NB นะครับ ผมอาจจะตัดหน้าจอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว stop ไม่ทันนะครับ โอเคครับ ทุกท่านจะได้ออกมาครับนะไม่ทันกดหยุด stop ดูก่อนนะครับนะครับไหนๆก็เสียเวลามาแล้วนะครับ เก็บไปทีละแนว เก็บไปทีละแนวครับ ถ้ายังพอมีเวลา แรง P ตัวนี้คิดออกมานะครับ จะมีค่าเท่ากันกับครับ ประมาณนะครับ 215 นิวตัน สบายไหมครับ สบายครับ ยิ่งกว่าสบายก็สบู่ครับทุกท่านครับ ข้อนี้ก็สบายสบายครับ สบายสบาย ทุกท่านก็ได้แรง P ออกมาสักษะนี้แล้วทำเองก็ประมาณ 5 นาที 10 นาทีแหละครับ แต่บังเอิญว่าเราเน้นในการเขียน free body diagram สักเล็กน้อย มันก็เลยค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าคนไหนอยู่ในช่วงที่ตะลุยโจทย์ใกล้สอบนะครับ ก็ดูโจทย์ครับ กดหยุด stop ทำนะครับ เช็คคำตอบแล้วก็ผ่านไปข้ออื่นได้เลยนะครับ ก่อนผ่านไปก็อย่าลืมกด subscribe กันหน่อย ยิ่งยอด subscribe เยอะนะครับ ยิ่งมีกำลังใจนะครับ วันไหนเงียบๆนี่เหงานะครับ เหงาเลยนะครับ เหงาเลย โอเคครับ ไปเจอกันข้อต่อไปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอยกข้อที่น่าสนใจนะครับ เป็นข้อที่เชิงคำนวณแล้วกัน มันน่าสนใจทุกข้อแหละครับ แต่ว่าข้อที่จะอัดที่หลังนี่เป็นข้อที่เป็นเชิง concept นะครับ เชิง concept เดี๋ยวจะมาอัดให้ทีหลัง อันนี้สำหรับคนที่ใกล้สอบนะครับ ขออนุญาตอัดตัวที่เป็นเชิงคำนวณให้ก่อนนะครับ และเจอกันข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ